สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาในหัวข้อที่ว่าคนที่คุณคุยคบหาดูใจกันอยู่ในตอนนี้นั้นเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะไพ่ใบแรกนะคะเขาคนนั้นคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ ไพ่กาลีตันติกากับ ดูมัต วาตินะคะแล้วก็อนันชตากาลีนะคะในตรงนี้เนาะ ก็คือเป็นในลักษณะที่บ่งบอกได้ว่า คนคนนี้ของคุณนะคะเขามีความคิดแล้วก็ มีความที่อยากจะให้ประสบความสำเร็จอยากจะเอาชนะใจคุณอยากจะชนะ ทุกสิ่งอย่างที่คุณเป็นหรือสิ่งที่คุณคิดหรือสิ่งที่คุณมีในตรงนี้ และเขาก็ไม่ได้ยึดติด กับการที่ว่าจะเป็นไปเขาปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไปตาม วิธีการ แล้วก็เวลานั่นเองนะคะในตรงนี้เรามองเห็นถึงการที่เขานั้นจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับคุณนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเขานั้น กับคุณ นะคะ คุณคือใครและเขาคือใครกันนะคะ คุณอาจจะเป็นชาววันพุธนะคะ คุณหรือเขานะคะในตรงนี้เนาะอาจจะเป็นชาววันพุธหรืออาจจะเป็นบุคคลที่ เกิดอยู่ใน วันพฤหัสได้หรือชาวมิถุนาได้นะคะ แล้วก็ ชาววันศุกร์เดือนมิถุนายนนะคะ แล้วก็ชาววันเสาร์ได้ นะคะ ในตรงนี้นะคะ บ่งบอกได้ว่า คุณหรือเขาในตรงนี้นะคะ คุณหรือเขาในตรงนี้เป็นบุคคลที่มีความเหมือนกับ สูญเสียอะไรบางอย่างนะคะกำลัง เหมือนกับว่าเพิ่งหลุดพ้นหรือกำลังเลิกลาในตรงนี้กำลังเผชิญกับสิ่งที่กังวลอยู่หรือเครียดอยู่ในตรงนี้เพราะเราไม่เรามองเห็นถึงปัญหาที่คุณนั้น เหมือนกับพยายามที่จะหาวิธีการในการที่จะจัดการหรือพยายามที่จะออกมาจากปัญหาต่างๆหรือสิ่งที่กำลังแตกหักหรือกำลังจะพังทลายในตรงนี้ แล้วก็เจ็บปวดใจมากในตอนนี้ แล้วก็พยายามที่จะเรียกร้องความยุติธรรม แต่ไม่ทราบว่าไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่นะคะ เพราะว่าในตอนนี้ดูเหมือนกับในบางเคสในบางกรณีอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นภรรยากันแล้ว แล้วก็มีความพยายามอย่างมากกับการที่อยากจะกลับไปสู่ความสัมพันธ์เดิมๆ หรือขอโอกาสเขาอีกครั้งหนึ่ง หรือพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ก่อเกิดการเริ่มต้น หรือการได้รับโอกาสใหม่ๆ หรือการแก้ไขกันเกิดขึ้นในตรงนี้นั่นเองนะคะ เพราะว่ายังไงแล้วในบางเคสในบางกรณีอาจจำต้องเริ่มต้นใหม่ บางเคสบางกรณีอาจจำต้องขอโอกาสเพื่อให้ได้รับโอกาสในการแก้ไขแก้ตัวหรือกลับไปสู่สภาวะเดิม เพราะเรามองเห็นถึง ดี เอ็ม พี เอส ในตรงนี้อาจจะเป็นภรรยาแล้ว อาจจะมีบุตรด้วยร่วมกันแล้ว อาจจะมีครอบครัว อาจจะเป็นสิ่งใดที่จำต้องรับผิดชอบร่วมกันในตรงนี้ จึงอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์ อยากจะขอโอกาสเพื่อเป็นการรับผิดชอบร่วมกันในตรงนี้เกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้นะคะ คนที่คุณนั้นคุยหรือดิวอยู่ในตรงนี้อาจจะเป็นบุคคลที่กำลังเลิกลากับภรรยาหรือสามีของเขาอยู่ในตอนนี้ หรือกำลังจะก่อเกิดปัญหาในความสัมพันธ์กำลังจะหลุดพ้น แต่ในบางเคสในบางกรณีก็มีโอกาสที่จะกลับไปหาคนเก่าได้นะคะ มีโอกาสที่เขาจะกระทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ก่อเกิดสิ่งใหม่เพื่อเป็นการแก้ไขในตรงนี้เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคนคุยของคุณในคนนี้นะคะ มีโอกาสที่จะเป็นคนใหม่ที่เขานั้น มาพบเจอกับคุณหลังจากที่ความสัมพันธ์นั้นได้ได้จบลงแล้ว หรืออาจจะเป็นการที่เขานั้นอาจจะเป็นคนเก่าวนเวียนกลับมาสู่คุณ หรืออาจจะเป็นบุคคลที่เขานั้นเข้ามาคุยกับคุณเดี๋ยวสักพักเขาก็จะกลับคืนสู่สภาวะเดิมก็คือกลับไปหาคนเก่าเขานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะว่า ไพ่ทรงจิตวิญญาณนะคะ จะบอกอะไรกับคุณนะ ก็คือให้คุณนั้นจงมั่นใจเนาะ แล้วก็ ถึงแม้ว่าความรู้สึกของคุณในตอนนี้อาจจะแปรปรวนไปบ้างนะคะ แต่ว่าความแปรปรวนในตรงนี้นั้นก็มีความมั่นคงอยู่พอสมควร มีความแข็งแกร่งพอสมควร ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วนะคะ ให้คุณนั้นรักษาความ ความเป็นตัวตนของคุณเอาไว้ให้ดีนั่นเองนะคะ จงเปลี่ยนแปลงนะ ถ้าหากรู้ว่าเริ่มจะสูญเสียความเป็นตัวตนของตนเองแล้วในตรงนี้นะ ให้ให้เริ่มให้เริ่มแก้ไขหรือเริ่มปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ก่อเกิดความมั่นคงแล้วก็ รักษา ความความมั่นใจในตรงนี้เอาไว้นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะมาดูไพ่ Romance Angel กันนะคะว่าไพ่ Romance Angel กำลังจะบอกอะไรนะคะ เขาบอกว่าให้ให้เปิดใจนะคะบุคคลคนเคียงข้างหรือคนอื่นๆในตรงนี้นะคะให้ เขาจะมีการให้คำปรึกษาหรือให้การแนะนำให้คุณนั้น คือกอดเก็บความเป็นตัวตนของตนเองเอาไว้ แล้วก็เปิดใจ เปิด เปิดยอมรับในตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ทุกสิ่งอย่างนะคะ ก็จะสามารถ ไปต่อได้ หรือสามารถที่จะดำเนินเดินหน้าไปอย่างราบรื่นได้ เป็นไปในทิศทางที่ดีได้ในตรงนี้นั่นเองนะ ก็คือประมาณอารมณ์ว่าถ้าหากคุณนั้นสับสนกังวลอะไรอยู่ในตรงนี้มีปัญหาอยู่ ขอแค่ให้คุณนั้นเก็บปัญหาในตรงนั้นเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งพูดออกไป อย่าเพิ่งไปร้องขอความช่วยเหลือ อย่าเพิ่งรีบเร่งขนาดนั้นนะคะ ให้คุณนั้นเก็บความรู้สึกหรือเก็บอาการของตัวเองเอาไว้ก่อน แล้วก็รับฟังสิ่งรอบข้าง ผู้คนที่เขาเห็นหรือสถานการณ์ต่างๆ ว่าเขานั้น พิจารณาอะไรอย่างไรกับเรา เขาพูดอย่างไร เขาวิพากษ์วิจารณ์อะไรอย่างไรมาในตรงนี้ เขาเห็น เขาเห็นต่างกับเราอย่างไร อย่าเพิ่งไปบอกความเป็นตัวตนของเราให้กับเขาได้ฟัง อย่าเพิ่งไปบอกเรื่องราวของเรานั้นให้กับเขา อย่าเพิ่งเร่งรีบแบบนั้น ให้เรานั้นดูสถานการณ์เหตุการณ์ก่อนว่าเขาเห็นร่วมด้วยอย่างไร เขาเห็นด้วยกับเราไหม เขาสถานการณ์แวดล้อมเป็นอย่างไร ให้เรานั้นเช็คสถานการณ์แวดล้อมและผู้คนและอาการของผู้คนก่อน ก่อนที่จะเข้าถึงนั่นก็หมายความว่าเราจะขอความช่วยเหลือ เราจะต้องมั่นใจก่อนว่าคนนั้นดีจริง นั่นเองนะคะ แล้วก็ pay attention to the red flag นะคะ ก็คือจะมีสัญญาณเตือนนะ จะจะมีสัญญาณบอกก็อย่างที่เราบอกนะคะ ให้เรานั้นพิจารณาก่อนว่าทุกสิ่งอย่างนั้น ก่อเกิดความมั่นใจให้กับเราไหม ถ้าเรานั้นมั่นใจจงเดินต่อไป และเราก็ดำเนินหน้าต่อไปนะคะ และบุคคลที่เขาจะให้คำปรึกษากับเราในตรงนี้นั้น เขาอาจจะเป็น บุพการีเป็นพ่อแม่ของเรา หรืออาจจะเป็นบุคคลที่ อยู่ร่วมกับเรามาในตรงนี้นะคะ ไว้ใจได้แล้วก็อยู่กับเรามานาน เชื่อ หรือเกิดมาร่วมกัน เห็นหน้ากันมาอย่างเนิ่นนานในตรงนี้นะคะ รู้จักกันมานานในตรงนี้สามารถให้คำปรึกษาได้นะคะ เพราะว่าเขาจะต้องอยู่กับเราและเขาก็ต้องรู้จักเราเป็นอย่างดีในตรงนี้ เขาจึงจะสามารถให้คำแนะนำเราได้เรา เราก็ควรที่จะไว้ใจเขาคนนั้นด้วยนะคะ เขาจะมีเคมีที่เข้ากันกับเรา เราจะทำร่วมกันกับเขาโดยที่เรานั้นไม่อึดอัดใจ เขาเราจะสบายใจ เขาจะมีความคล้ายกับเรา เขาจะมีความที่เห็นอกเห็นใจเรา เขาจะเข้าใจเรา นั่นเองนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ถ้าหากเรานั้นต้องการที่อยากจะปรึกษา ให้เรานั้นมองและก็ ลุยเข้าไปกับบุคคลเหล่านี้หรือสไตล์แบบนี้ นะคะ หรือ หรือแบบ มั่นใจมั่นมั่นใจว่าคนนี้แหละ เราปรึกษาพ่อดีกว่าปรึกษาแม่ดีกว่า เพราะว่าพ่อเราเข้าใจเรามากที่สุด แม่เราเข้าใจเรามากที่สุด เพื่อนหรือพี่หรือพี่หรือน้องในตรงนี้เขาอยู่กับเรามานานเขารู้จักเราดี เราไปขอคำปรึกษาเขาเราเราลองดูไหมอะไรอย่างเงี้ย เราลองคิดพิจารณาดูว่าเขานั้นน่าไว้ใจไหม และเขารู้ข้อมูลของเรามากน้อยแค่ไหน ถ้าหากถ้าหากเขารู้ข้อมูลของเรามาก เขารู้เรื่องราวของเราและสถานการณ์ปัจจุบันที่เราเป็นในตรงนี้ และเราไปขอคำแนะนำจากเขามั่นใจไหมว่าเขานั้นจะสามารถให้เราได้ และบุคคลเหล่านั้นน่าเชื่อถือจริงในตรงนี้นั่นเอง นะคะ ให้เรานั้นพิจารณาและถ้ามั่นใจแล้วให้เรานั้นไปขอคำปรึกษาจากเขาเหล่านั้นนะคะ แล้วก็ให้เรานั้นนำคำของเขานั้นมาพิจารณาและไตร่ตรองอีกทีหนึ่งอีกชั้นหนึ่งในตรงนี้เพื่อเป็นการทบทวนหาคำตอบและผลลัพธ์เพื่อที่จะนำไปใช้และปฏิบัติจริงนั่นเองนะคะโอเคนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ในหัวข้อที่ว่า คนคุยของคุณที่คุณคบหาดูใจอยู่ในตอนนั้นอ่าอยู่ในตอนนี้นะคะ คิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์กด subscribe กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างนี้ตลอดไป สามารถพูดคุยกันได้ คอมเมนต์กันได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพราะว่าในตอนนี้ยอด คนกำลังขึ้นนะคะกำลังดีนะคะ พี่มีความคาดหวังและหวังว่า ยอดติดตามของพี่จะพุ่งทะยานถึง ห้าพัน subscribe นะคะ ในตรงนี้เนาะก็คือ พี่มีความคาดหวังถึง หลักหมื่นก่อนนะ แล้วหลักแสนพี่ถึงจะได้โล่นะคะ อย่างไรล่ะพี่ขอให้ทุกๆคนนั้น support และ กดติดกดติดตามให้กับพี่เยอะๆนะคะ อย่างไรแล้ววันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิป จนจบคลิปในวันนี้นะคะ อย่าลืมพูดคุยกัน อย่าลืม ติดตามทุกช่องทางเนาะ เพราะว่าพี่ก็ จะนำ จะทำคลิปแบบนี้นะคะ ลงทั้ง YouTube แล้วก็ ลงใน TikTok ด้วยเนาะ ในตรงนี้นะคะ รายละเอียดก็จะอยู่ใต้ description ในตรงนี้นะคะ ก็สามารถติดตามกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีจ้า